เอาแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปล่า North Star Serpent ครับ และวันนี้นะครับไม่ใช่การล่าธรรมดา เพราะว่าผมจะทำให้เขากลายเป็นโคตร North Star Serpent น้องเขานะครับชอบสภาพอากาศที่เป็นหมอก และชอบกิน Holly Berry ครับ และที่สำคัญเนี่ยเราจะตกเขาไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเราพ้นเทศกาลคริสต์มาสนี้ไปครับ ไปฮะรีบเลย และผมนะครับจะไม่ได้ตกเพื่อตัวเองนะ ผมจะตกให้คนที่กดติดตามและกดไลค์คลิปนี้เท่านั้นนะครับ มาครับใครอยากได้ตามมาเลยครับ ขออย่างเดียวนะครับ ดูให้จบนะคลิปเนี่ย ไม่งั้นไม่แจกนะครับ ได้เวลาตามล่า Serpent แล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ลึกๆหน่อย บริเวณนี้น่ากำลังดี มา พร้อมแล้วก็ลุยครับ เหยื่อใช้ Holly Berry นะครับ เบ็ดผมใช้ Rod of the Depth ครับ ส่วนสภาพอากาศเนี่ย ตอนนี้ผมใช้โทเทมเปลี่ยนให้เป็นหมอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตัวอะไรวะเนี่ย น่าจะตัวธรรมดาครับ ไม่ติดลบนะครับ ตัวพิเศษเนี่ย น่าจะติดลบเยอะน่าดู เอาแล้ว เรื่อยๆเลยครับ ยาวๆครับวันนี้ บอกคำเดียวเลยว่า ถ้าวันนี้ได้ Serpent นะครับ ผมแจก ตั้งแต่ทำคอนเทนต์แจกมานะครับ ตอนนี้แจกเกือบร้อยคนแล้วนะ เร็วมากๆเลยนะครับ เฮ้ย เอาแล้วครับทุกคนลบเก้าสิบเลยนะ มาแล้วครับ North Star Serpent ติดสถานะ Jolly ด้วยนะฮะ โอ้โห มันยื้อหนักมากเลยครับ ขึ้นช้ามากๆอ่ะ ลบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ โอ้ระวังนะครับ มันยังไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ อย่าให้มันหลุด โอ้โห เดี๋ยวนะ หลุดทีรถหวบเลยนะ เมื่อกี้หลุดทีรถหวบเลยครับ ห้ามหลุดเด็ดขาดครับ โอ้ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น เอาแล้ว เหงื่อเริ่มออกแล้วตอนนี้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นจัด มามาค่อยๆขึ้นครับ ขึ้นช้ามากนะ ดูดิ แถบมันขึ้นช้ามากแต่หลุดเนี่ยลดเร็วอะลดเร็วเกิน เอาแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขยับทีใจใจมันหวิว ใจมันหวิว นิ่ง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 ใจเย็น ใจเย็นอย่าหลุด โอ้โห ไม่พ้น ไม่พ้นครึ่งหนึ่งสักที ชีวิต โอ้ตอนนี้ผมผมยื้อหนักมากฮะ ใจผมเต้นรัวมากอะเหงื่อเหงื่อชุ่มแล้วตอนนี้มือ เอาแล้ว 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 จะครึ่งแล้วครับ จะครึ่งหนึ่งแล้ว มาครึ่งหนึ่งอุ้ยนี่อุ้ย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 ใจเย็นๆไอ้หนู เหยื่อ Holly Berry ไม่ค่อยช่วยเลยครับ ไม่ค่อยเพิ่มยืดหยุ่นเท่าไหร่ เอาแล้ว จะครึ่งหนึ่งแล้ว ช้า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 ๆครับ อย่าขยับแรง อย่าขยับแรงเสียว เสียว โอ้โหรถรถแบบหวบหาบรถแบบหวบหาบเหลือเกิน โอ้ใจใจผมเต้นรัวตอนนี้ ใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที เอาแล้วครับ จะครึ่งหนึ่งแล้ว นิ่งๆ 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 ไว้ นิ่งไว้ เพื่อทุกคนครับ ตัวนี้เนี่ยผมแจกแน่ๆ ถ้าได้แจกแน่นอน ใครก็ได้ช่วยกดไลค์หน่อยเป็นกำลังใจนิดนึง เอาแล้ว โอ้ โอ้อย่าอย่าอย่าโอ้ออกซ้าย ออกซ้าย ออกซ้าย ออก ออกขวา โอ้ชิ่ง อย่าชิ่งหลบหลอด ไอ้หนูอย่าชิ่งหลบหลอด ใจเย็นๆ นิ่งมาต้องนานแล้วนิ่งต่อได้ไหม นิ่งต่อได้ไหมจะได้แล้วครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้เจ็ดสิบโอ้โหโอ้โหหนักเลยเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนล่ะไปไหนล่ะอย่าโอ้โอ้ไม่โอ้ไม่พระเจ้าพระเจ้าจะหลุดแล้วโอ้โหกว่าจะขึ้นไปขนาดนั้นได้ ใจแทบขาดใจจะขาดใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ยอย่า อย่าอย่าหลุดอย่าหลุดขอร้องขอร้องอย่าดิ้นหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดโอ๊ย อ่า เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เกือบได้แล้วครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรสู้ต่อครับเปลี่ยนเบ็ดนิดนึงนะเอาเบ็ด King Rod นะครับเพิ่ม skin ด้วยไม่มี skin ไม่มีแรงนะครับ มา พร้อมแล้วเบ็ด King Rod เสริม enchant เป็น steady ดึงเร็วด้วยนะครับรอบนี้ไม่พลาดแน่ๆไปลุยเลย มาครับไอ้หนู North Star Serpent เสร็จพี่แน่ รอบนี้ใช้เหยื่อเหมือนเดิมนะครับ Holly Berry ครับ ข้อเสียของเบ็ด King นะครับคือเขย่าเยอะนี่แหละนะเขย่าเยอะมากครับเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งเลย อันนี้ไม่ติดนะฮะอะไรก็ไม่รู้ได้อะไรเนี่ย โอ้โหได้ทานน้ำแข็งนะครับเอาไปทำเบ็ดได้นะใครสนใจนะครับ ต่อครับ โอ้เรื่อยๆเลย นี่คือตกมาประมาณสองวันแล้วนะครับ ยังไม่มาเลยครับมายากมากๆอย่าลืมใช้โทเทมกันนะครับเวลาตกเนี่ยจะได้มีโอกาสมากขึ้นนะครับใช้โทเทมบอกกันด้วย เอาละครับติดแล้วฮะได้อะไรวะเนี่ย สีออกแดงๆขาวๆนะครับ ปลาอะไรวะเห็นแวบๆตกนานมากนะครับ ตอนแรกนี่น่าจะฟุกนะ มาปุ๊บก็ติดปั๊บเลยครับตอนนี้นานมากๆยังไม่ติดเลย ได้อะไรอ่ะคุกกี้ คุกกี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยทำไมไม่ละลายในน้ำ ตกได้ทั้งคุกกี้ ได้ทั้งนมนะครับ นมนี้น่าจะบูดแล้วนะ ตุงแก้วเลยนะครับไม่ละลายเลย เอาแล้ว ไม่มาสักที นี่ผมตกไปประมาณเฮ้ย เอาเอามาแล้วเว้ยโอ้โหเดี๋ยวนะไม่ทันตั้งตัวเลยครับ ลบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเราใช้เบ็ด steady แล้วมันจะดึงเร็วมากเอาแล้วเออโอ้โหง่ายกว่าเดิมเยอะ ชีวิตดีกว่าเมื่อกี้เยอะมากครับตอนนี้ปาไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเอาเดี๋ยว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 ยื้อหนักใจเย็นใจเย็นแล้วแล้วเป็นอะไรเนี่ยนิ้วพันกันมุมกล้องมันหมุนไปหมดเอาอย่าลก อย่าลกขอร้องเอาละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอาแล้ว ขึ้นแล้วครับได้แน่ๆครับอันนี้ได้แน่ๆครับไม่ดิ้นเลยครับ เก้าสิบแล้ว อืมเรียบร้อย ได้แล้วครับ North Star Serpent ว้า มาครับมาดูรูปร่างกันหน่อยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับสุดจัดเลย นี่ตกไปเยอะมากๆนะครับนานมากกว่าจะได้ตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลาพอสมควรเลยครับ ตัวนี้นะครับที่เราตกได้เนี่ยน้ำหนัก หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้า กิโลครับ ไม่ใหญ่มากนะ แต่เราจะเอาไปอัปเกรดให้กลายเป็นโคตร Serpent ครับ โหดูดิ หน้าตาแบบ North Star Serpent นะ Serpent ดาวเหนือ ดูไม่ออกนะครับว่าเป็นงูหรือมังกร หรือว่าปลาก็ไม่รู้ แต่หัวนี่เหมือนตีนไก่นะ ใช่ป่ะ เนี่ย เหมือนเล็บไก่นะฮะ เหมือนเลย ไป ได้เวลาอัพกันละ ดูซิว่าเราจะได้ตัวที่โหดขนาดไหนครับ ผมซื้อแพ็กเกจอัพได้ทุกที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไม่ได้เจอแต่เจ๊แว่นแล้ว เราก็อัพเองซะเลย ยืนไปอัพไปครับ ติด Electric North Star Serpent เทพทอ อันนี้ไม่แพงนะครับ คูณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ห้า สี่นะ ราคานะครับ ไปฮะ ต่อครับ เดี๋ยวตอนท้ายจะเฉลยราคานะครับ ว่ากี่บาท ทุกคนจะได้ว้าวไง อาติดสถานะ Jolly ครับ สถานะใหม่ล่าสุดเลย สถานะนี้นะครับ คูณราคา หนึ่งจุดสอง นะครับ น้อยมาก สมมุติว่าร้อยหนึ่งเนี่ย ปกตินะ ติดสถานะนี้เนี่ย จะขายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ คือเพิ่มมา ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย นะ ไม่แพง แต่สวยไหม คือได้อารมณ์ธีมคริสต์มาสเลยนะครับ หน้าตาก็คือแบบมีสีเขียว ใช้ได้เลยนะ สวยมากครับ แต่ยังไม่สุดนะครับ เพราะคูณราคาน้อยเหลือเกิน คูณแค่ หนึ่งจุดสอง วันนี้เนี่ยต้องได้โคตร North Star Serpent ครับ เอาแล้ว เอาเรื่อยๆนะครับ ติดน้ำแข็งก็มา คือน้ำแข็งก็แค่แช่แข็งอ่ะ อาติดสถานะ Hex นะครับ เป็นสถานะที่ผมชอบนะ ย้ำหลายคลิปแล้ว คืออันนี้คือแดงแล้วมีไฟฟ้าสีแดงนะครับ แต่คูณราคาน้อยมาก คูณ หนึ่งจุดห้า ครับ สมมุติว่าร้อยหนึ่งเนี่ย ปกตินะ ติดสถานะนี้เนี่ย จะขายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ คือเพิ่มมาครึ่งหนึ่ง เป็นไง สวยงามไหม ค่อนข้างสวยนะครับ เพราะสีแดงไง ถูกใจ แต่ไม่เจ๋งครับ ไปครับ เขาเหมือนว่าจะมีเพิ่มสถานะที่ถาวรมาหนึ่งอันนะครับ แต่ไม่รู้คืออันไหน อ่า เราติดโมเสกครับ โมเสกก็คูณราคาเท่ากับ Hex นะครับ คูณ หนึ่งจุดห้า และสวยด้วยดูดิ ฟันหลายสีด้วย ฟันสายแบลสีชมพูเหลือง <laughs> สวยงาม โคตรน่ารักอ่ะ ดูดิ ธีมโมเสกนะครับ ไม่ธรรมดา ต่อครับ เอาเรื่อยๆนะครับ อยากได้คูณเยอะๆ มันจะได้แพงๆไง คนได้ไปจะได้ดีใจครับ เอาไปขายทีรวยเลย เฮ้ย ได้แล้วครับ สถานะถาวรอันแรกนะครับ ชายนี่ สีดูซีดไปนิดนึงนะ ดูไม่สดใสเหมือนอันแรกนะครับ แต่แพงขึ้น หนึ่งจุดเก้า นะ คือตัวเนี้ยราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นะครับ เฉลยซะแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าราคาประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ คูณ หนึ่งจุดเก้า ไปเนี่ย ติดสถานะ shiny เนี่ย ตัวนี้น่าจะ สามสี่ หมื่นน่ะ ดูดิ เป็นไง โหดหรือยัง ผมว่ายัง เราต้องไปต่อนะครับ คูณให้ได้มากกว่านี้ฮะ ลุย ตังผมนี่หมดไปเยอะแล้วนะครับ เอาแล้วครับ ติดสถานะน่ากลัวครับ สถานะโปร่งแสง เหมือนผีไหม มา มาดู anatomy ของ North Star Serpent กันดีกว่า ฟันสวยมาก ดูตา เป็นทรงกระบอกด้วยนะครับ สี่ตานะ ตัวนี้มีสี่ตานะครับ แล้วดูเกล็ดดิ อย่างงาม คูณราคา หนึ่งจุดสาม นะครับ ตอนนี้ตัวของเราเนี่ยติด shiny ด้วย คูณ หนึ่งจุดสาม เข้าไปก็ประมาณ สี่หมื่น ครับ ต่อครับไม่เอา สี่หมื่น น้อยเกินไป อันนี้ติด negative สลับสีข้ามขั้วครับ จากตัวสีดำกลายเป็นสีขาวนะครับ เกล็ดสีขาวกลายเป็นสีดำครับ และฟันก็ดำซะด้วย ไม่ได้แปรงฟันหรือเปล่า ดูดิ ฟันดำปี๊ดเลย อันนี้นะครับ สถานะนี้เนี่ย คูณราคา หนึ่งจุดสาม เหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ตัวละ สี่หมื่น สวยนะครับ แต่ยังไม่สุดครับ ไปต่อ ยาวๆไป โอ้โห ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ ติดสถานะ big นี่คือโหดมากนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้สวยมากๆ albino ครับ อุ้ยเท่มากอะ North Star Serpent อยู่ในสถานะ albino นะครับ สถานะแสง สวยมาก โอ้แต่ราคานี้น้อยมากนะ คูณแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ก็สมมุติว่าตัวนี้ สามหมื่น เนี่ย เพิ่มมาแค่ สามพัน คือ สามหมื่นสามพัน นะครับ แต่เท่มาก โอ้โห เท่สุดๆเลยอะ ดูตา ตัวใหญ่เกินนะ มองไม่เห็นหน้า <laughs> พยายามละ พยายามให้ทุกคนเห็นหน้ามาแล้วนะครับ แต่ แต่ไม่สามารถครับ อ่ะดูจากด้านบนแล้วกัน โอ้ยอันนี้งามสุดแล้ว อันนี้คือ number one เลยนะครับ ถ้าเป็น North Star Serpent เนี่ย ต้องเป็น albino ครับ สวยมาก ต่อครับ มันถูกเกินไปนะ ผมอยากได้แพงๆครับ เอาแล้ว ลูน่าครับ เฮ้ย ตัวนี้คูณเยอะนะครับ คูณ สองจุดห้า นี่น่าจะประมาณ เจ็ดหมื่น เกือบ แปดหมื่น เลยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูดิ เรืองแสงแบบโคตรจ้าเลยนะฮะ สถานะลูน่า สวยจัด ราคาเนี่ย แปดหมื่น พอใจได้ยังครับทุกคน แปดหมื่น เหมือนว่าจะเยอะแล้วนะ แต่มันมีเยอะกว่านี้ครับ หยุดไม่ได้ครับ ผมอยากให้คนที่ได้ไปเนี่ย ได้ไปตุ๊บเดียวเนี่ย คือรวยเลย ดีใจเลยนะครับ ดีไหม ไปครับ ต่อนะ ลุย เรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมหมดไปประมาณ สี่แสนแล้วนะครับ ไม่รู้คุ้มหรือเปล่ารอบนี้ ให้ทุกคนดูหลายๆสถานะนี่ก็คุ้มแล้วนะครับ อ่า สถานะไม่เกรียม ว่า อันนี้คูณ หนึ่งจุดสาม นะครับ แต่เท่มาก เหมือน Serpent เนี่ยออกมาจากนรกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ คูณ หนึ่งจุดสาม นี่ก็ สี่หมื่น ตัวนี้ สี่หมื่น นะครับ ไม่แพงนะ แต่เท่ครับ ไปลุยต่อ คูณ หนึ่งจุดสาม มันน้อยเกินไปครับ เราได้ แปดหมื่น แล้วไง ใช่ปะจะไปเอา สี่หมื่น ก็ยังไงอยู่ โอ้โห ได้ตัวใหญ่ ใหญ่มาก แต่ไม่เอาครับ ไปต่อ เราไม่เน้นใหญ่ เราเน้นแพงนะ เฮ้ย โอ้พระเจ้า เอาแล้วครับทุกคน อาจจะมีคนงงนะครับว่าผมว้าวอะไรนะ อันนี้นะครับคือสถานะ Abyssal คือสถานะที่แพงมากนะครับ คูณราคาถึง สามจุดห้า คือตัวนี้เนี่ย อาจจะเป็นแสนนะเนี่ย อาจจะราคาเป็นแสนครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ มีสถานะที่แพงมากๆเนี่ย อยู่สองสถานะที่ติดได้นะครับ โดยการอัปเกรด นั่นคือ Abyssal กับ Metric ครับ หลายคนจะงงนะครับ แล้วออโรราล่ะ ออโรราใช้เบ็ดออโรราตกได้เท่านั้นนะครับ ไปครับ เช็คราคากัน อยากรู้เหลือเกินว่าตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ผมว่าต้องมีแสนขึ้น เชื่อหรือเปล่า ถ้าแสนนี่ผมแจกเลย ใครได้นี่คือ ใจชื้นบอกเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เช็คราคากัน ตัวนี้ราคา โอ้โห หนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้าเหรียญครับ ตัวเดียวเป็นแสน เอาเลยครับทุกคน ผมแจกนะครับ บอกเลย กติกามีอยู่ว่า เพียงแค่ทุกคนกดไลค์นะครับ คลิปนี้และกดติดตาม ผมจะสุ่มแจก ทุกคนมีสิทธิ์นะครับ นี่ ดูดิ ตัวเดียวหนึ่งแสนครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ รอบที่แล้วเนี่ย ผมตกได้เหมือนกันอีกตัวหนึ่ง เป็น North Star Serpent ขนาดใหญ่ ใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย ราคา หกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ นี่เช็คให้ดูเลยครับ ราคา หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบหก เหรียญครับ เป็นยังไง แพงไหม แจกสองตัวเลยนะครับ ไม่ได้แจกตัวเดียว โอเคป่ะ แจกทั้งสองตัวเลยครับ ทุกคนมีสิทธิ์นะครับ เพียงแค่กดไลค์กดติดตาม ใครชอบฝากด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ใครไม่กดติดตามเนี่ย พี่รู้นะ มันเห็นหลังบ้านนะครับ อย่าขี้ตั๋วนะ แม่